โอ้ยโคตรอร่อยซุปโคตรดีแล้วดูวิวดิ ลิงไซส์มาไส้พะโล้นะฮะแต่กรอบมากจริงๆ กรอบนุ่มแบบ อย่างดีอ่ะ ลุยครับ เจ๊เองนะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้บางลำพูนะฮะสะพานอุตสาสวัสดิ์นะครับตรงตอกหน้าจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวถ่าย location ไว้ให้เราไปลุยกันกลับมาซ้ำอยากโดนไส้เป็ดมากๆกับเลือด มาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะนี่ไส้เป็ดคือจะบอกว่ากรอบมากๆอย่างอร่อยเลยโอ้โหมันมันไม่ใช่ไส้แก้วเนอะแต่เป็นไส้พะโล้แต่มันกรุบมากเลยอ่ะเออ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊เองนะฮะร้านนี้บะหมี่เปาะด้วย ชิมน้ำ โอ้ยโคตรอร่อยซุปโคตรดีแล้วดูวิวดิ ลิงไซส์มา พริกลงไปนะฮะน้ำส้มต้องมาจัดตามสไตล์เรา ชอบแบบไหนกินแบบนั้นนะฮะไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วอืม น้ำปลาจืดหนึ่งลงไป มาเรามาลุยกันเลย โหตั้งใจมากินเลยร้านนี้ มันเป็นบะหมี่เป็ดที่แบบ เป็ดดีมากๆนะฮะเอากินเนื้อเป็ดก่อน อันนี้ส่วนสะโพกเป็ดนะฮะสับมาแบบเมื่อกี้เลยจากเลาะจากตัวแล้วสับปัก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 มาเลย อือหือสะโพกเป็ดจะนุ่มมากลุยครับ อือหือ เปื่อยมาก โอ้ โคตรได้ นี่บะหมี่เป๊าะ ผมครับ อ่านี่เนื้อเป็ดของเรามาอีกจานหนึ่งแล้ว วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ลุยครับ อือหือ บะหมี่เป๊าะเป็ดโคตรดีแล้วเนี่ย เอาจริงนะ ว่าจะเป็นสะโพกไก่หรือสะโพกเป็ดนะมันเป็นส่วนที่เนื้อมันแบบ นุ่มมากๆอ่ะอืมโคตรได้ลุยครับ อือหือ ได้มาก เนื้อ ไปกินบะหมี่เป๊าะช่วงนี้ชอบมากเลย ลุยครับ อืม อย่างโดน เครื่องในมา นี่ข้างในในบะหมี่สั่งมาเรียบร้อยครบๆทุกอย่างจัดไป อือหือลุยฮะ อืม อ๋อ อร่อย แล้วนี่ทีเด็ดของเราให้เรามานี้ ไส้ ไส้พะโล้ไม่ไส้แก้วนะอร่อยมาก ตำจิ้มก่อน พริกลงไป น้ำส้มครับ ตามสะดวกเจ้าชอบเลย นี่อย่างนี้ อ่าน้ำปลาจืดหนึ่งนะฮะไม่เน้นเค็ม ลงไปอย่างนี้ น้ำซุปสักช้อนหนึ่ง เพื่อความนัว น้ำจิ้มเราได้แล้วชิม โอ้โหเปรี้ยวจี๊ดใจสถานมาก และนี่ไส้ ไส้พะโล้นะฮะแต่กรอบมากจริงๆกรอบนุ่มแบบ อย่างดีอ่ะอือหือลุยครับ อือหือ หือ ไส้กรอบมาก โคตรได้เลย อือหือเจอน้ำจิ้ม มันจี๊ดมากลุยครับ อือหือ จ้า ความขึ้น อันนี้เลือดเป็ด เลือดเป็ดร้านนี้นะฮะมีความกรอบอยู่ นี่มาเลือดเป็ด ลุยครับ อือหือ อร่อยชอบ เฮ้ย เจ๊เองนี่เด็ดเด็ดมากๆ กลับไปบ้านแล้วอยากกลับมาซ้ำอีกอะลุยฮะ อือหือ โคตรดี เครื่องใน กึ๋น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  นี่ ร้านนี้มีทุกส่วนนะมีโครงมีอะไรยังไงมีปีกมีตีนมีอะไรแบบครบๆนะฮะ มา ลุยฮะ อือหือ ครบได้ น้ำนี่เหมือนที่บอกสะโพกเป็ด นี่สุกจริงๆมันฉ่ำน้ำมากๆเลย อือหือเนื้อมันเปื่อยแบบ โคตรเปื่อยเนี่ย อือหือ มา สะโพกนะฮะ นุ่มๆ ลุยครับ อืม สบายเจียงเจ้าเก่าบางลำพูนะร้านนี้เด็ดมากสายแทงแม่สุดยอดมากครับโคตรเฉียบเลยเด็ดจริง